มาถึงบ้านแล้วนะสิ โอ้
หุงข้าว
ฮะอะไร เฮ้ย ด่าผัวแล้ว
ทำกับข้าวไว้หรือยัง
ไอ้ยอ
ฮะ ไหนหนูว่าจะแกงไก่
อิ่มหมดแล้วนะ
รอนาน
ไม่รอแล้ว
กลัวมันจะช้าไง
คุณลุงกินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้ว
เออ
ไอ้ยอ
กินกับต้มไก่
พี่แดจะไป
เอ้าเห็นว่าไปตั้งตี 5 9 โมงยัง
อ่า
โอ้
ไม่ถึงมันไม่จัดเลย
อะไรเนี่ย
เด้อ
พี่แดจะไปขายเห็ดนะ
ฮะ
พวกหนูก็
เฮ้ย
ขายเห็ด
ไปนู่นเลยเอ้าเห็ดพี่แดไปหาไปขายไหน
สุดยอด นี่
ฮะ
ว้าว
เห็ด เห็ดปวกวะ
เราไปขายเห็ดกันดีไหม
เห็ดยังไงเนี่ย
ไปดีไหม
ไปซื้อจักรยานหรือไปซื้อ
เฮ้ยไปซื้ออะไรล่ะไม่มี
เอาอย่าเพิ่ง
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ก็จะไปขายเห็ดค่อยแล้ว
นี่นะมันไงเห็นเห็ด
ค่อยอาบน้ำก่อน
ตกใจเลย
สนใจเลย
เนี่ยเห็นในคลิปเนี่ยเห็นตะกร้านี้เราก็เลยคิดว่าโอ้ถ้ารอไม่รู้เขาจะมาเที่ยงหรือเปล่าเขาได้
ถึงว่าทำไมไปนาน
ใช
เห็ดเยอะข
่
อื
นาดนี้
เห็ดยังนี่เห็ด
ม
เห็ดปวก
ปวก เออ
เห็ดปลวก
เยอะเนาะ
เห็ดปวกดูดิดูดิ
เก็บอย่างเมามันเลย
ข้างล่างนะเป็นเห็ดปลวกอันใหญ่ๆน่ะลำมันเท่าโป้เท่าโป้เนี่ยเออ
แบบนี้เหรอ
ขายยังไง
เอออย่างเงี้ย
ขายยังไงอ่ะ
เห็ดปวกตาบ
เห็ดปลวกนี่น่าจะแพงราคาสูงอยู่
แล้วยังไงอ่ะ
เป็นกิโลเหรอ
ขายยังไง
ถ้าขายเป็นโลเขาน่าจะประมาณโลละ600-700อ่ะ
เหรอ
เห็ดปลวกนะ
โอ้เยอะเนี่ยหนักตึกเลย
ถ้าเป็นโลนะ
แพงกว่าเห็ดเผาะอีกนะครับ
ที่สรุปมันหนักตะกร้าหรือมันหนักอะไร
นักเห็ด
ทำไมนี้มันเบา
มันมีจะมีดินด้วยไงในโคนมันเนี่ยในเท้ามันอ่ะ
อันตัวนี้มันเล็กไงอันนี้อยู่ในคุเทออกมานิดเดียวเองนั่นน่ะแต่อันนี้เยอะนี่
เหรอ
มันอวบอย่างงี้ไง
แล้วก็มันทับถมกันด้วยเนาะ
โอ้โหสุดตะลึงเลยเมื่อมาถึงบ้าน
ใช่
ประมาณกิโลอ่ะตรงนั้นอ่ะ
สามได้ไหม
ผมว่า ไม่ต่ำกว่า5ละมั้ง
เหรอ
5ได้อยู่
โอ้ไปขายเห็ดก็รวยแล้ว
อันนี้หนักตึกเลย
เฮ้ย เสียงใครมา
กล้ามแทบขึ้น
ไปโชว์พี่บ่าวก่อนโชว์พี่บ่าวก่อนเขาโชว์เราดีนักเราโชว์คืนบ้าง
พี่บ่าวก็ไม่ใช่ไปได้เยอะอยู่อ่ะ
ก็
แล้วพี่บ่าวก็ไปเหรอ
โอ้ยพี่บ่าวก็ได้เยอะกว่าเราอีก
พี่บ่าวได้ยินแต่เสียงกำลังมา
เจ้าน่ะ
ที่ไปหานี่ไปหาแข่งพี่เบา
ได้เห็ดเยอะเลยวันนี้น่ะ
ใช่
หาแข่งพี่บ่าว
พี่บ่าวมาดูคู่แข่งเจ้าเนี่ย
เออ
ผัดอะไรก็จะไปขายเห็ดได้
มาดูคู่แข่งดิ
ดูดูดู
พี่บ่าวมาแล้วนะครับ
ให้ไอ้ผัดเลย
อะไรเหรอ
ก็จะอาบน้ำไม่รู้ผัดหอยอะไรไม่รู้เขา
นี่ทุกคน
นี่ใน FC
ไหน ขายเห็นบ่
หอยขายแล้วเนาะ
โอ้
ดอกอย่างนี้
เฮ้ย
เหรอ
แก้วคมมาแล้ว
โอ้โอ้
พี่บ่าวยกอะไรมา
โอ้ มาป้าไหนเจ๊เนี่ย ป้าไหน
หมูเดียวหมูเดียว
บ่ฮู้
ป้าไหน
อยู่เกาะกลางทุ่งนา
ปลาโรงเรียนปลาโรงเรียน
เหรอ
เกาะกลางทุ่งนาเคยไปยัง
เออ โอ้ที่ดู
เคยไปแล้ว
เด็กคือวันนี้
เกาะกลางทุ่งนา
ไม่รู้ป่าเลือกตน
มองหนังโรงเรียนนะบ่
เออเคยไปแล้วเนาะเกาะ
ก็คือเข้านะซุมเจ้าได้ทางไปภาษาน่ะ
เด วันนี้เดไม่พึ่งเคยมาเจอมาเลย
เออแล้วเกาะกลางทุ่งนาเนี่ยเห็นไหม
ผมมั่นใจ
มันจะมีอยู่กลางทุ่งนาอยู่ป่าหนึ่งแบบเป็นเกาะอยู่นะ
เป็นเกาะเดียวบ่
เออ
เหมือนว่าเห็นอยู่เกาะนั่นนะเกาะน้อยๆ
นั่นแหละเกาะนั่นแหละ
FC บอกว่าให้ตามไปช่วยเก็บเห็ดเราไม่รู้จะไปป่าไหนเราก็
นั่นแหละทำคลิปบอกอยู่เกาะกลางทุ่งนาเกาะกลางทุ่งนา
ไม่ดู
ไม่ได้ดูเลยเหรออ้ยา
รู้แต่ว่าไปหาเห็ด
ไม่ได้เลยเดี๋ยวเราหลง
ไม่ตอน
โอ้แดงขึ้น
ทาง
ที่ไฟดับใช่ไหมแล้วไฟก็ติดพี่ก็เรียกไอ้ไอ้ไปหาเห็ดกับพี่ไหมสักพักก็ลุกมาปิดไฟ
พี่เด่นน่ะตื่น
เดี๋ยวเด็ดนี่โอ้เห็ดสวยๆเนาะ
อะไร
จริงนะพี่เรียกจริง
มันเพิ่งออกเนาะเป็นลูกปืนนะนี่ลูกปืนนี่ ตอนนั้นเท่าแล้ว
ลูกปืน
ตายแล้วพี่บ่าวอยู่ไม่ได้
ไม่อันเนี้ยน่ะด้านล่างมันจะเป็นเห็ดขาใหญ่ๆแบบนี้
อืม
แบบนี้
เห็ดปวกตา
อยู่ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
เนอะ
ส่วนอันนี้ก็เลยเอามาทับกันไว้
ตอนนี้ทุกคนรุมรถเลยอ่ะ
โอ้โหวันนี้ได้ขึ้นเลย ได้เห็นอาการตอนที่เห็นที่แรกเนาะ น่าจะแบบ
ไม่รู้จะร้องไงมันทั่วป่าไปหมดเลย
เอ อมันใกล้ป่าช้าตรงนั้นนะ
คือจะกินก็ไม่ได้
ฮะ
ใกล้ป่าช้าอีก
กลัวกินมาเก็บไง
อยู่ห่างอยู่ตรงทุ่งนา
หรือเปล่าถ้าเป็นโลแล้ว
เออเป็นข้าผมมันเป็นป่าช้าเด็กฟังเด็ก
น่าจะแบ่งขายเนาะ
ไปไม่ถึงตรงโน้น
เป็นกองเป็นกองหรือว่าจะ
ตรงประชาฟังเด็กด้วย
เออใช่
ชั่งกิโลขายเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะว่า
อืม
โอ้
พี่แดว่าพี่แดจะเอาไปขาย
สุดยอดเลยดื่มมาแล้ว
อืม
ได้ดื่มมาได้ผมดีใจด้วยแหละดีใจด้วย
ช่วงนี้ ต้องเอาไว้ก่อนเพราะว่าหมดตัวแล้ว <laughs> เอาเงินก่อน
ในวันที่คันมาตูนแล้วต้อง
ทุกคนนี่ล่าสุด
ใช่
ขายเห็ดเลย
นะคะพี่แดก็
ขายเห็ดเอาเงินก่อน
กลับมาถึงบ้านแล้วนะ
เดี๋ยว
โอเคครับผมตอนนี้พี่
คะพร้อม
ใคร
เอ้ย
แดงพี่นายก็มาถึงบ้านแล้วเนาะ
น้าป้อยไปไหนกลับบ้านบ่
แล้วก็
ทีนี้ขอจบเพียงเท่า
กลับบ้านค่ะ
ฮะ
นี้สวัสดีครับ
กลับทำไม
ยังไม่ได้กลับตอนนี้
กลับตัวไหน
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ
เดี๋ยวเราก็จะ
เอาคุยคอทำไมเมื่อกี้นี่
ตอนแรงฮะ
นะคะฝากไลค์กดแชร์ช่อง
กลับวันนี้บ่
สวัสดีค่ะ
ตอนเย็นบ่
ดูในคลิป
เห็นในคลิปเห็นคออยู่แต่ไม่ดู
อืม อาย
เหรอ
ถ้าดูข้ามโฆษณาไป
อ
กดบล็อกเลยนะช่องนั้นอ่ะบ่าวไท
อืม
เออ
โซ่อ่ะ
เดี๋ยวผัดหอยเอ้ยนี่หอยเชอรี่เดี๋ยว
อืม
จะผัด
โอ้
จะผัด
หอย
อ๋อเอาหอยมาฝากบ่
แล้วผัดหอย ผัดแล้วผัดเลยกินก่อนดิ
อันนี้สุกหรือยัง
ต้มแล้วเลยผัดเลย
โอ้ยอโอเคแจ๋วเลย
กะเพราหอย
ไป
นมเก๊กนู่น
คอหอย
เข้าครัวเลย
มือสับนพุกมือนี่
อ้าวเพิ่ง
ฮะ
นพุกมือนี่
เข็
ไหน
นี่
นรถเครื่องปรุงเข้าไปเก็บ
เกนพุกนั่นน่ะ
ไหนกับข้าว
เออเออ
เอายายจะเอาแกงหนุ่มพุกมาฝากบ่โอ้
เมื่อกี้ผมยังไม่กินกินวันกินผมกัน
โบโอ้เอาเงินเฮ้ยไม่ต้องทำกับข้าวมีแล้วนี่
นี่ผัดนี่ได้นี่หอยนี่
นี่ก็พอแล้วนี่แกงหนูพุกนี่จบแล้วนี่
ผัดหอยกินผัดหอยป่ะ
ให้ได้ยังกำผัดโอ้ย มาหาอะไรกวบไว้ก่อน
นะครับผม
โอ้ยจะได้หนูพุกมาฝากบ่
โอ้ดูคลิปดิ
ยอสุดจริง
โอ้ยมาเจอแล้วลงคนเดียวมาเจอ
เปล่าก็มาช้าเกิน
เออทำไม กินเหรอเออ
เดี๋ยวผมหน่อยพี่บ่าวไปไหน
ไหน
เดี๋ยวผมพี่บ่าวอ่ะ
ไม่ได้ใจผมเพราะว่าจะผัด โอ้ดูนี่
โอ้ได้แกงหนูพุกเฉยเลย
ดู สวยๆไอ้ที่ดอกใหญ่สวยๆนั่นนี่ แต่ยังต้องมีแบบใบไม้ทับถมเยอะเองแบบเนี้ยเห็นไหม
มันเยอะมากเลยพี่บ่าว
นั่นแหละทำไมมันใหญ่ขนาดนี้หรอก
สุดจัดใช่ค่อยคือเดินเข้าไปเนี่ยเหยียบมันเหยียบ
อืม อืม อืม
ต้องสละเหยียบมันอะ
เมียด่าเลยใช่ไหม
อืม
ไม่งั้นมันแหวกเข้าไปไม่ได้
โอ้โห ผมมัน
ใช่เยอะมาก
เออนี่ถ้าไปอีกจะเยอะหน่อย
ฮะ
หมดเนาะหมดเนาะ
ยังไม่หมด
เหรอ
มันหิวน้ำไม่ได้เอาน้ำไป
พี่บ่าวบอกว่าวันนี้ผมไม่ไปแล้วนะหน้างาน
และอีกอย่างตรงอันนี้น่ะเต็มนะตอนไปน่ะก็คืออันนี้คู่อยู่บ้านเอามาเทใส่
โอ้ โห
เต็ม
โอ้โหโอ้โหใหญ่เลยเนี่ย
แต่เป็น
ล้นอ่ะ
ฝูงใหญ่เป็นหมูใหญ่เนาะ
เกาะเดียวตรงกลางป่าอันเจ้าเคยไปไหมหลังโรงเรียนมันจะมีเกาะอยู่กลางทุ่งนาน่ะ
เออลา ดำเอาโคลาคนตะโคนะเออ
เกาะนั้นน่ะ
อืม
เต็มเลย
โอ้
เกาะนั้นแบบจบเลย
แต่ไม่มีคนไปหาคนนึกว่าไม่มีนะนึกว่าไม่มีเห็ดเกาะเฉย
มีส่วนใหญ่เห็นพะโลงเพิ่นก็ไปหาเห็ดอยู่พะโลงโรงเรียนนะ
เดี๋ยว นี่ดูสิ ดูดอกนี้ที่ดอกปืนนี่โอกาสหาได้ยากไอ้ที่นั่นตัวนี้เห็ดปวกนะ
เพราะว่า
สมมติมันจะมองไม่เห็นอย่างเงี้ย
มองไม่ค่อยเห็น
ถ้าเป็นบานเห็นยุบมันบานแบบนี้เห็นง่ายอยู่นี่ถ้าแบบนี้
ไม่ค่อยเห็น
ยกถ้าไม่โผล่ไม่สังเกตจริงๆไม่เห็นหรอก มันจะบานจะเทาแล้วแต่เห็ดปวกนะครับผมคือว่าเดี๋ยวนะครับ FC
ประเมินราคาที่เท่านี้ประมาณกี่บาท
โอ้
ประเมินราคา
1,000มั้ง1,000
1,000เหรอเฮ้ยถูกจังเลยอุตส่าห์เก็บตั้งนาน
เอาเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
5,000มั้ง
สัก 2-3 ได้ไหม
โอ้ไม่ได้ใครซื้อ
เอา 2,000 วะ
โอ้ไม่เอาไม่เอา
1,000
ใคร
ไหวเหรอ 1,200 ไป
พอดีก็ยากอยู่นี่
1,000ก็ยังยาก
เออ700 เอาพี่อยู่
สรุปจะขายให้กันเองใช่ไหม
อืม
นี่นะ FC
อ๋อเจอมาเนาะ เห็ดปวกมีตัวนี้มีตกปลาพอแพ้ผมมีตอนจะไม่ได้เขาหาอยู่
เหรอ
เออ
โอเค
มือเพิ่งออกมือเนี่ยเพิ่งออกเค็มๆอยู่
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ FC ท่านเดี๋ยวกินข้าวกินปลาแล้วก็เตรียมตัวเดินทางเนาะ
ไม่ถ้าได้คลิปได้ผมก็ดีใจทีนะผมก็ดีใจด้วยนะครับผมจะได้
ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
ไม่โดนด่า